หุ้นกู้บริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับหรือรู้จักกันในนาม Lotuss S นะครับคาดว่าจะออกและเสนอขายตัวหุ้นกู้นะครับซึ่งตัวหุ้นกู้ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันยังไม่เปิดเผยนะครับตัวอายุแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับแต่เป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกแล้วก็เปิดขายกับประชาชนทั่วไปด้วยนะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวหุ้นกู้กันบริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับหรือ Lotus S นะยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ประกอบประมาณทุกๆ3เดือนแหละแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะเสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน อายุนะครับมีทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะอายุยังไม่เปิดเผยอะไรเลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามนี้นะครับเป็นหุ้นกู้ของปี 2566 นะครับแน่นอนปีหน้าแน่นอนเพราะปีนี้ก็จะหมดปีแล้วนะครับ ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนะครับแต่ก็มาเล่าให้ฟังก่อนว่า เตรียมขายแล้วนะครับเตรียมจะจัดจำหน่ายตัวหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ โดยโครงการของหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับเมื่อปี 2566 นะครับ วงเงิน 95,000 ล้านบาทซึ่งรวมถึงโครงการนะครับหุ้นกู้ นะทั้งตราสารหนี้และหุ้นกู้ด้วยนะครับซึ่งผู้ออกโครงการตราสารหนี้และผู้ออก ตราสารหนี้นี้จะเสนอขายในรอบ 2 ปีอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A บวกนะแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบนั่นเองระยะเวลาการจองซื้อปี 66 แต่ยังไม่ระบุวันและก็เดือนนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน สำหรับเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นได้แก่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารทหาร ไทยธนชาติจำกัดมหาชนธนาคาร UOB จำกัดมหาชนนะครับ นี่คือรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นนะ คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีนะครับการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคานะครับหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายแต่อย่างใดหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดเพราะนั้นโปรดทำความเข้าใจเนี่ยสินค้านะครับเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ